สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 เท่าไหร่ 25 24 25 นะครับ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ผมเมฆิน ราชันย์ แล้วก็น้องยุ่งทิพย์สุดา อากาศร้อนจนต้องดมยาดมนะฮะ แต่ว่าอากาศร้อนแค่ไหนเจอพระสภาพของวันนี้ถือว่าหายเหนื่อย ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับ หลังคาเขียวไม่ใช่คาสิโนเขมรนะครับ ตลาดนัดพระเครื่อง SC สายใต้ใหม่ มาดูชุดมหาปลัยของวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้มหาปลัยจริงๆ อย่างที่บอกว่าปลายเดือนเนี่ยถ้าช่วงปลายเดือนมา เรามีโอกาสไล่คัดเลือกพระสวยๆ เยอะนะครับ คนที่กล้าซื้อมีกำลังซื้อก็จะได้เปรียบ เริ่มต้นจากชุดเมื่อวานที่ผมลงไปนะ ที่ผมบอกว่ามีเสือเพ่นชุดหนึ่งที่ตกองค์ละ 3,000 กว่าบาท แต่เป็นสภาพสวยมากๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เลย นะครับ เป็นเสือเพ่นเสา521นะครับ แต่ละองค์นี่คือมหาโหดมาก แต่ต้องไปจัดทุนใหม่นะครับ บางองค์เขาจะมีจมูกแตะ บางองค์ก็จะมีแบบ สวยน้อยกว่าเพื่อนหน่อย นะ แต่องค์ที่แบบไร้ที่ติเลยนะครับ แบบฟอร์มแบบผิวสวย จมูกเต็มมือเต็มเนี่ยอย่างนี้นะครับ แบบนี้หาไม่ได้แล้วทุกวันนี้หายากมาก นะครับ ชุดมหาโหด4องค์ นะครับ แล้วก็มีนะครับของน้องยุ่งโหดจริงๆของน้องยุ่งก็คือเสือน้อยยันตะก้อใหญ่นะครับ เสือน้อยยันตะก้อใหญ่จะหาสภาพสวยยากมากจริงๆนะครับ นะยันตะก้อใหญ่เนี่ยจะนิยมสุดในตระกูลเนื้อทองแดง แพงกว่ายันเล็กบล็อกนวะอีกนะครับ และอันนี้มันสวยมากนะครับ แบบนี้ก็นะลืมราคาทั่วไปไปได้เลย นะองค์ที่ผมเปิด 3,000 นี่หย่อนกว่านี้ครึ่งๆนะองค์นี้ก็ต้องดูว่าน้องยุ่งจะเปิดเท่าไหร่ ต่อไปเป็นนะครับ ใต้ร่มเย็นหายากมากๆก็คือกองกระสาบลมมันปู ใต้ร่มเย็นกองกระสาบนะครับ ใต้ร่มเย็นบอกกองกระสาบลมดำนะไม่ใช่ลมมันปูลมดำนะดำแล้วสวยมากด้วยนะ คืออย่างที่บอกครับกองกระสาบเนี่ยถ้าเป็นทองแดงชุบนิกเกิลเนี่ยมันจะถูกที่สุดใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นผิวลมดำแล้วลุ้งๆนะก็นะราคาก็จะสูงเลยนะ ยิ่งเป็นกองกระสาบสูงกว่าบล็อกวัดเยอะ แล้วก็พระสยามเทวาธิราชนะครับ วัดป่ามะไฟ กะไหล่ทององค์นี้สวยจัดๆเลยนะกะไหล่ทองเดิม ปี18สวยจัดนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กลมมันปูที่สภาพโหดมาก นี่ครับ อันนี้ผมซื้อราคาเท่าพิมพ์ใหญ่เลย แต่มันสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ต่อไปเป็นนะครับ เจ้าสัวนะ เจ้าสัวก็ไม่แพง นะครับปกติเนื้อแร่ก็ส่วนใหญ่เขาเปิดกัน 2,000 กว่านะครับ พร้อมกล่อง อันนี้เป็นเนื้อแร่นะ เจ้าสัวสีเนื้อแร่เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะเป็นมันจะไม่ได้มีจำหน่ายจากวัดนะครับ มันจะเป็นคนที่จองพระชุดกรรมการนะฮะ เวลาคนจองพระชุดกรรมการ1ชุดเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยทองแดงนวะเงินเนี่ยนะครับ1ชุดเนี่ยนะฮะของชุดกรรมการเจ้าสัวสีเนี่ยนะครับ เวลาคนจองเสร็จเขาจะมีแถมเนื้อแร่มาให้1องค์นะก็คือไม่มีจำหน่ายเขาจะเป็นแถมเนื้อแร่ก็จะเป็นแถมจากชุดกรรมการไม่ใช่พระ เนื้อแร่ชุดกรรมการนะเป็นพระแถมจากการจองชุดกรรมการ นะก็แพงกว่าทองแดงนิดนึงนะครับ นะผมก็ซื้อมาแค่1,000 กว่าบาทนะไม่แพง ถือว่าไม่แพงครับ1,000 กว่าบาทราคาทองแดงเลยนะครับต่อไปเป็นนี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปี2517หลวงพ่อสุดวัดกาหลงอันนี้บล็อกจมูกโด่ง นะอย่างที่เคยถามกันนะครับบล็อกจมูกโด่งจะเป็นแบบนี้ครับจมูกจะเต็มแหลมราคาก็จะสูงกว่าทั่วไปเลยอันนี้ของน้องยุ่งอีกแล้วนะน้องยุ่งได้แต่ทีเด็ดนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้ผมมีสัว2ด้วยนะเนื้อทองแดงสวยๆก็ 20,000 บวกลบอันนี้เนื้อผงพิธีเดียวกันอะไรเดียวกันนะอันนี้ก็แค่พันหน่อยๆนะครับพันหน่อยๆถือว่าเอาไปใช้ได้แล้วก็สวยด้วยนะจะต้องมีตายางนะต้องซื้อแบบมีตายางวัดแดงๆข้างหลังนะครับถ้าไม่มีตายางก็เลี่ยงก่อน นี่นะครับที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับพระมหาสุรศักดิ์นะครับเหรียญมหาปราบพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระรามหลวงพอดีชุดนี้ผมเป็นได้บ้านเดียวกันมาไอเนี้ยในถุงๆ นะครับพระมา เนื้อทองแดงก็อยู่ประมาณพันบวกลบพันหน่อยๆแล้วนะครับอันนี้แค่ราคาผมซื้อเป็นสัตตะมีจานแต่ผมซื้อราคาทองแดงถือว่าคุ้มมากๆนะเดี๋ยวเราดูกันใน YouTube ช่อง YouTube นะซื้อมา2แถวแล้วก็เสือคู่2หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นย้อนยุคที่สวยมากๆอีกหนึ่งรุ่นก็คือว่า เป็นเสือคู่2ปี60แต่กระแสเหรียญพระคมชัดยังกับพระแบบปีลึกนะถือว่าผมชอบมากๆแล้วก็ นะครับฝากติดตามกันนะครับ YouTube เนี่ยเมฆิน Channel นะครับส่วน Facebook เมฆิน ราชันนะครับ ติดตามกันด้วยครับ